พระเครื่องเมืองใต้สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดเกษตรสามัคคี หรือว่าวัดทุ่งเหลียน ที่ตำบลเขานิพันธ์อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วัดนี้จะ มีธรรมชาติที่ร่มรื่นนะคะ เราจะได้ยินเสียงนก เสียงสัตว์ต่างๆนะคะ มี ศาลานะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ มีบึงน้ำนะคะ สวยงามค่ะ บ่อน้ำข้างหน้าวัดนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นประตูเข้าวัดค่ะ แล้วพื้นที่ของวัดมีเยอะนะคะ ที่นี่ กว้างขวางเลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้ยินเสียงสัตว์ร้องเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่บริเวณวัดนะคะ ด้านหน้า จะเยอะค่ะ แล้วก็ กว้างขวางมากค่ะ ด้านโน้นนะคะ ธรรมชาติร่มรื่นสดชื่นค่ะ มีต้นไม้ นะคะเป็นวัดวัดหนึ่งนะคะที่ มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ธรรมชาติงดงาม ลมพัดเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ อยู่ ห่างจากเทศบาลเขานิพันธ์ประมาณ 1 กิโลนะคะ ตรงนี้นะคะกำแพงวัด สวยงามค่ะ ร่มรื่นสดชื่นนะคะ ตรงนี้แล้วก็ถนน หนทางหน้าวัดนี้ก็สะดวกสบายนะคะสำหรับท่านที่ สนใจจะมา ทำบุญ เข้าวัดนะคะ ก็ เรียนเชิญได้นะคะที่นี่ค่ะ วัดทุ่งเหลียนหรือว่าวัดเกษตรสามัคคีนั่นเองค่ะ